สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ คุณแอปนะครับรถมือ2นะครับ by สยามนิสสันอุบลนะครับ ข้างๆผมนี่ครับดุหล่อขนาดไหน Civic FC นะครับ 2017 นะครับ มีดียังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ อยู่ข้างๆนะฮะรถยอดนิยมแห่งปีนะครับ Civic 2017 ตัวนี้เป็นตัว FC นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 1.5 Turbo RS นะฮะท็อปสุดเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนแรกผมบอกก่อนเลยว่าตัวนี้นะครับ ราคาขายมือหนึ่งเขาอยู่ที่ 1,199,000 บาท ว่าง่ายๆว่า1.2 ล้านแล้วกันนะครับ พูดกันง่ายๆ คือตัวนี้คือ1.2 ล้านนะครับ มาดูที่กระจังหน้าตอนแรกนะครับ ตัวโลโก้นะครับ ตัวนี้ผมต้องบอกกับลูกค้านะครับ มา turn กับผมนะครับ ตัวนี้มาเปลี่ยนรถใหม่นะครับ ลูกค้าเนี่ยตัวนี้ได้เปลี่ยนตัวโลโก้มาให้ผมแล้วนะครับ ตัวนี้คุณลูกค้าที่ซื้อไปตัวนี้จะได้แต่งเลย แต่งเต็มเลยผมบอกเลยว่า ตัวนี้แต่งเต็มมากแต่งเต็มเกือบแสนนะครับ ตัวนี้ผมต้องบอกนะฮะกระจังหน้านะครับ ตัวนี้ปี 2017 กระจังหน้ายังเป็นอย่างนี้อยู่นะฮะมาดูไฟนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ Daytime Running Light แล้วตัวนี้ให้มาครบแล้วนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวยงามเลย ใสกิ้งนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านข้างนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวนี้นะครับมีสเกิร์ตรอบคันเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะ อีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับที่ลูกค้าสนใจและจะได้ไปนะครับก็คือตัว Max นะฮะตัวนี้เป็น Max นะครับ ขอบ 18 นะครับตัวนี้นะฮะเป็นมิซิโน่นะครับตัวนี้เป็นแม็กเขากวางนะครับตัวนี้บอกเลยแค่แม็กก็ 40,000 แล้วนะฮะ 4-50,000 แล้วตัวนี้แพงมากๆนะครับตัวนี้มาพร้อมกับยางคอนติ MC6 นะฮะตัวนี้ก็คือว่าแพงมากๆเลยนะฮะตัวนี้บอกเลยว่าตัวนี้เป็นยางใหม่นะสัปดาห์ใหม่เลยเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ ขอบ 18 นะฮะไซส์ยาง 235 40 18 นะครับตัวนี้นะฮะค่อนข้าง ค่อนข้างซิ่งเลยเจ้าของเก่า เดี๋ยวผมให้ดูวันก่อน ปี 2020 นะฮะ สิ้นปีที่แล้วบอกเลยว่าใช้กันยาวๆนะครับตัวนี้นะครับ ในส่วนของน็อตนะครับ ตัวนี้น็อตก็เป็นน็อตแท้นะครับ ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อน แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ลูกค้าดูก็คือ ถ้าซูมเข้าไปข้างในเนี่ยตัวโช้คเนี่ย ต้องบอกเลยว่าตัวโช้คเนี่ยเป็นโช้คของ Neo Max 1 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าไปเซ็ตที่กรุงเทพกับน้าแจ่มมาเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะฮะ เดี๋ยวขอ reference นิดนึงก็คือน้าแจ่มเนี่ยคือเขาเป็นโปรทางด้านเรื่องรถซิ่งอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้คือลูกค้าไปเซ็ตกับน้าแจ่มมาเลยที่กรุงเทพนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าแค่เฉพาะแม็ก ยางแล้วก็โช้คนะฮะเกือบแสนแล้วลูกค้าที่ได้ไปค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับ มาดูรอบคันนะครับ คันเนี่ยเป็นสีดำค่อนข้างให้อารมณ์ที่ดุนะครับ บวกกับโลโก้ที่ตัดนะฮะให้ลุคสปอร์ตมากขึ้น ในส่วนของโคมข้างหน้านะฮะก็เป็นสีดำนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะฮะมีไฟนะครับ LED ให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของด้านข้างนะฮะลูกค้าเนี่ยติดฟิล์มดำมาให้เรียบร้อยแล้วก็มีคิ้วกันสาดพร้อมด้วยนะครับ ตัวเนี้ยเป็นฟิล์มของ Honda เลยนะฮะยังเดิมๆนะครับ ตัวเนี้ย ด้วยการที่เป็นตัวท็อปนะฮะไม่ต้องเป็นตัวท็อปหรอกมันมีตั้งแต่ City แล้วก็คือมี Smart Keyless ให้นะครับ แค่ผู้ถือนะฮะถือกุญแจ Immobilizer นะตัวนี้ก็แค่จะเข้าผมล็อกก่อนนะครับ แล้วแค่เอามือสอดไว้ปุ๊บ อันนี้มันก็จะปลดล็อกแล้ว ก็คือเข้ารถได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูรอบคันนะครับ ส่วนในเรื่องของแม็กอันนี้ผมก็ยังบอกเลยว่าแม็กเหมือนกัน 4 ด้านนะครับ ชุดแต่งมาเต็มนะครับน็อตของแท้นะครับแม็ก Conti นะครับ Conti Max 6นะฮะตัวนี้แพงมากบอกไว้เลยนะครับ ปีใหม่นะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์นะฮะทรง RS นะครับของแท้นะตัวนี้ผมบอกไว้เลยนะครับ ลูกค้าเขาติดมานะครับ ดู wording นะตัว RS ยังอยู่นะครับ Civic ยังอยู่ครบดีนะฮะเซนเซอร์นะครับรอบคันนะครับผมสเกิร์ตด้านหลังอีกนะครับ ผมอยากให้ดูรอบๆก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปดูเม็ดอาร์คทีละจุดนะครับตัวนี้เดี๋ยวตัวเนี้ยมันจะมีผมบอกเลยมันจะมีจุดบางจุดที่ มีตำหนินิดนึง เดี๋ยวผมจะบอกลูกค้าหมดเลยนะฮะว่ายังไงนะครับ ตรงนี้ดูด้านข้างนะครับสวยงามไหมแม็กหมึกใหม่หมดเลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกไว้เลย น่าใช้มากๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับทางด้านซ้ายตัวนี้ก็จะมี Honda Watch Lane นะครับ จะให้มาสำหรับ ตัว City ตัวนี้นะฮะตัวท็อปนะฮะเวลาลูกค้านะฮะสามารถเลี้ยวซ้ายมุมอับเนี่ยก็จะแสดงผลตรงนี้มาเลยนะครับผม โอเคครับมาต่อกันด้วยภายในนะครับ ข้างในนะฮะเราต้องบอกไว้ว่าตัวนี้นะฮะมาเต็มจริง ๆ ลูกค้าเปลี่ยนโลโก้มาให้เป็นสีแดงค่อนข้างตัด เพื่อให้ลุคสปอร์ตมากขึ้น ตัวนี้มี Paddle Shift แล้วผมบอกเลย อันนี้ผมร้อนมากผมขออนุญาตสตาร์ทนิดนึงนะฮะผมสตาร์ทนิดนึงเนี่ยมาดูเลขไมล์เขาก่อนนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ไฮเทคไหมเอ่ยนะฮะเลขไมล์เขา3 ปีนี่คือแสนโล อันนี้ไมล์แท้นะครับ ตรงนี้ไมล์แท้แสนโลนะครับ ค่อนข้างใช้รถถนอมมากนะครับ อันนี้ต้องบอกตรงๆปุ๊บ แล้วมาถึงในจุดของเก้าอี้นะฮะเบาะผู้นั่งนะครับ คู่หน้าต้องบอกเลยว่า เป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่แล้วนะครับปรับได้ 6 ทิศทางนะครับทั้ง ผู้ขับขี่นะครับแล้วก็ ผู้โดยสารทั้งซ้ายก็คือเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งหมดเลยค่อนข้างสะดวกสบายมากๆนะครับในส่วนของตัวเล่นนะครับผมต้องบอกเลยว่าตัวนี้มีอะไรให้เล่นเยอะมากนะครับตัวนี้เป็นตัวปรับแอร์เนาะ เป็นระบบสัมผัสทั้งหมดนะครับเบาเสียงเบาแอร์นะตรงนี้ เป็นการตั้งแอร์ โอเคตรงเท้าอะไรเงี้ยตรงนี้เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับดูมีอะไรมั่งมีเยอะมากปรับโหมดเพลงเสียงนะครับมีบลูทูธ มี Navigator มีครบทุกอย่างเลยอันนี้ต้องบอกเลยว่าครบครันจริงๆนะครับตรงนี้นะฮะ อันนี้ส่วนในเรื่องของ ระบบ ปิดเปิดธรรมดาก็ใช้ได้ปกตินะฮะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างครบบลูทูธใช้ได้นะฮะแล้วตัวนี้มาต่อที่พวงมาลัยนะอันเนี้ยเป็นพวงมาลัยอัจฉริยะเนาะก็ต้องบอกนิดนึงว่าตัวเนี้ยมี paddle shift มาให้แล้วตัวนี้นะครับสามารถรับสายวางสายได้ตรงนี้นะครับแล้วก็เพิ่มเสียงออปชันต่างๆของตัวเขาแล้วตัวนี้มี Adaptive มาให้ด้วยตรงนี้นะครับ Adaptive Cruise Control ล็อกความเร็วรถคันข้างหน้าตัวนี้ก็ทำได้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะโชว์ลูกค้านิดนึงก็คือตัวเพลงเนี่ยแหละคือผมบอกเลยลำโพงเขาค่อนข้าง ดีมากนะฮะเดี๋ยวอันนี้มีบลูทูธมีอะไรนะฮะ iPod มีต่างๆเลยตรงเนี้ยแสดงผลค่อนข้างอัจฉริยะเลยนะครับตัวเนี้ยเดี๋ยวผมลองฟัง FM นิดนึงเดี๋ยวผมเปิดเสียงนิดนึงนะ โอ้ยเพลงค่อนข้างนิดนึงเนาะเดี๋ยวอันนี้ลูกค้าลองเล่นดูแล้วกันแต่ผมอะลองฟังแล้วตอนที่ผมขับรถนะ เสียงค่อนข้างดีเลยนะครับให้เบสและการปรับเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะฮะตัวนี้แอร์เย็นปกตินะฮะลูกค้านะครับตัวนี้นะครับห้องโดยสารยังสะอาดสะอ้านอยู่เลยนะครับลูกค้าเก่านะครับนะฮะลูกค้าเก่าดูแลค่อนข้างดีนะครับในส่วนของข้างบนนะฮะฝาผนังอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเวลารีวิวเนี่ยค่อนข้างมืดพอลูกค้าติดฟิล์มเนี่ย60เลยนะฮะตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับยังใหม่อยู่เลยนะครับตัวแผงนะครับ นะฮะตัวนี้เราก็ต้องบอกก่อนว่า ตัวนี้มันก็มีระบบของเขานะเป็นตัว Eco Mode นะฮะสำหรับตัวประหยัดนะฮะอันนี้ผมต้องบอกเลยว่าจริงๆถ้าถามว่าคนที่ ซื้อรถ Civic เนี่ยแล้วถามในเรื่องของความประหยัดเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่เนาะในความคิดผมเพราะว่าตัวเนี้ยคือมันเป็นเครื่อง 1.5 เทอร์โบค่อนข้างแรงมากเลย 4 สูบนะให้กำลังขับถึง 173 แรงม้านะครับก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างกินน้ำมันพอสมควร นะครับผมในส่วนตรงข้างหน้านะครับก็มีที่วางแก้วนะครับตัวห้องโดยสารนะครับตรงฝั่งผู้โดยสารก็จะมีที่วางแก้ว 1 จุดนะฮะคนขับนะฮะก็จะมี 1 จุดนะครับตัวนี้ลำโพงให้มารอบทิศทางนะตัวนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะฮะผมบอกเลยว่าคันนี้ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ นะฮะตัวนี้เราแกะให้ลูกค้าดูเลยนะครับนะฮะคันนี้นะครับยังเดิมๆเดิมๆอยู่เลยนะครับตัวนี้เห็นไหมฮะ ยังเรียงตัวกันสวยดีนะครับตัวส่วนตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะฮะผมบอกเลยมีรอยแต้ม รอยแต้มเขายังเดิมๆอยู่เลย มาจากโรงงานอยู่เลยนะครับตัวนี้อยากให้ดูกันโอเคครับมาส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าสำหรับคนที่รักสปอร์ตเนี่ยผมแนะนำเลยคันนี้ค่อนข้างดีมากนะฮะมันค่อนข้างเตี้ยนิดนึงนะตัวผมใหญ่เนาะแต่นั่งค่อนข้างสบายเลยนะฮะส่วนตัว legroom เนี่ยต้องบอกเลยว่า legroom เนี่ยค่อนข้างเหลือเยอะมากนะฮะผมนั่งนี่คือนั่งสบายๆได้อีก2คนเนาะนะฮะตัวนี้มีที่จับปกตินะฮะเบาะเป็นเบาะหนังค่อนข้างหรูหราเลยผมบอกเลยตรงนี้นะครับแล้วในส่วนของนะครับเม็ดอาร์คตัวข้างหลังนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาถอดตรงนี้ก็ได้โอเค นะครับยังใสนิ่ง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 อยู่เลยนะครับกิ๊บกิ๊บกิ๊บเลยนะครับตรงนี้นะครับในส่วนของน็อตข้างหลังมาดู ป้ายจากโรงงานนะครับเม็ดน็อตต่างๆยังเหมือนเดิม นะครับยังเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับตัว scuff plate เนี่ย4จุด ตั้งแต่ประตูหน้าจนถึงประตูท้ายเนี่ยลูกค้ายังไม่ได้แกะเลยนะอันนี้ยังเดิมๆนะ มาส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับในกรณีที่ลูกค้ามีสัมภาระค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วลืมกุญแจไว้ในรถอันนี้บอกเลยว่าตัวนี้ดีมากเลยนะฮะผมทิ้งกุญแจไว้นะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ ตัวนี้ปิดปุ๊บเห็นไหมฮะ นะครับลูกค้าตัวนี้ค่อนข้างดีเลยนะฮะผมปิดอีกรอบหนึ่ง ฮะถ้าเป็นรุ่นอื่นนี่จะล็อกนะแต่รุ่นนี้ไม่ล็อกนะฮะรุ่นนี้ค่อนข้างดีเลยโอเคครับมาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องก็ยังเดิมๆกันอยู่เลยนะครับอันนี้ผมอยากให้ดูนิดนึงตัวนี้เป็นเครื่องนะฮะเป็นเครื่องใหม่ละเป็นตัว Earth Dream นะครับนะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับให้กำลังแรงขับ173แรงม้านะครับอยากให้ดูนิดนึงนะครับตัวฝากระโปรงนะครับยังเดิมๆนิดนึงนะฮะยังเดิมๆนะฮะแต่ละจุดนะครับ นะฮะยังเดิมๆไล่ให้ลูกค้าดูเลยนะฮะรูกลมรูกลม นะฮะตรงนี้รูกลมรูกลมนะฮะไม่มีอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนอีกอันนึงนะครับของ Honda Civic นะฮะตัวนี้นะฮะ2017 นี่มีลูกเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะฮะในเรื่องของการสตาร์ทนะครับนะฮะอันเนี้ยเราสามารถสตาร์ทด้วยกุญแจตัวนี้ได้นะครับผมบอกไว้นิดนึงนะฮะเรากดค้างไว้นิดนึงนะครับทีนึงนะครับแล้วกดแช่อีกทีให้ได้ยินเสียงสัญญาณนะครับแล้วเราก็กดปุ่มนี้ค้างไว้ประมาณสัก10วิ โอเคสตาร์ทแล้ว คือจริงๆอ่ะไม่ค่อยได้ลองเล่นนะอันนี้ต้องบอกก่อนเนี่ยฮะรถสตาร์ทแล้วนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนิดนึงนะฮะเสียงสตาร์ทรถเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้ลูกเล่นก็ค่อนข้างเยอะนะครับ นะฮะอยากจะดับเครื่องนะครับอยากจะดับเครื่องก็กดค้างไว้ โอเคครับเครื่องดับแล้วนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสะดวกสบายมากเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Honda Civic ปี 2017 นะครับไมล์แสนโลนะครับแต่ตัวนี้ผมต้องบอกว่าความคุ้มค่าเขาอยู่ในเรื่องของชุดแต่งนะครับการเซ็ตช่วงล่างนะครับคือลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรที่ไหนแล้วอันเนี้ยคือมาเต็มจริงๆนะครับ ผมบอกเลยผมจะเสนอขายราคาเล้าๆนะฮะเพียงแค่ 769,000 บาทนะครับ ฟังอีกรอบนะฮะ ผมบอกเลยราคานี้ฟังไม่ผิดนะ 769,000 บาท ลูกค้าได้เลยทั้ง Mac นะฮะมิซิโน่นะฮะเขากวางเนาะตัวนี้หลายหมื่นนะครับ แล้วก็ตัวยาง Continental นะครับ Max 6นะฮะตัวนี้บอกเลยว่าหลายหลายหลายหมื่นเหมือนกันนะครับ บวกกับการเซ็ตช่วงล่างบอกเลยว่าแค่ของแต่งก็เกือบแสนแล้วครับ ผมยังไงคุณแอปนะครับ จากรถมือ 2 ดีออโต้กรุ๊ป by สยามนิสสันอุบล ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ของเราในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ